สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง pokemon 101 นะคะ วันนี้เราก็มีโปเกมอนออกใหม่นะคะ นั่นก็คือชุดหน้ากากจอมลวงตานะคะ ซึ่งจะเป็นชุดการ์ดเสริม Scarlet and Violet นะคะ ซึ่ง 1 แพ็คเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 ใบนะคะ แล้วก็ 1 กล่องก็จะมีทั้งหมด 30 แพ็คนะคะ เราจะได้การ์ดใบไหนกันบ้างนะคะ เราไปลุ้นกันเลยค่ะ ซองแรกนะคะ ก็จะมี ใบขอความร่วมมือทำแบบสอบถามนะคะ ใบแรก นิโรโมะนะคะ ฮิมานะนะคะ ชินาบา เนียโรบอนนะคะ แล้วก็แฮนดี้เซอร์คูเลเตอร์นะคะ ต่อไปนะคะ โทซากินโตะนะคะ คาจิชู เฮร็อกพับนะคะ สวรรณา แล้วก็คามิชูนะคะ ต่อไปนะคะ คิราเมะนะคะ คาโมเนกิ ยูกิวาราชินะคะ คิ มาวารินะคะ แล้วก็ เพนโดรานะคะ ต่อไปนะคะ เนียวโรโมะนะคะ โดราเมชิยะนะคะ โอร็อก โรโบส โรโรโรมนะคะ แล้วก็เนียวโรบอน ต่อไปนะคะ ปิปปี้ วีกา แอมุโดนะคะ โปฟินมิตรภาพนะคะ อันนี้ใบ UR นะคะ ต่อไปนะคะ ฮิลาฟรอนะคะ เคซี อัสึมาโอนะคะ โบรอน อันนี้การ์ด AR ชิรีนนะคะ แล้วก็ บอสโกโดรานะคะ ต่อไปนะคะ ฟูชิเดะนะคะ ลักกี คาจิชูนะคะ โอกาปอง หน้ากากบ่อน้ำนะคะ ขุยบรรเลง ต่อไปนะค โคลิง โท ซาคินโตะนะคะ ชาเดสนะคะ แล้วก็แซนแพน อิรุกาแมนนะคะ ต่อไปนะคะ ด็อกโคเรอนะคะ เทราพัฟ แลมพูลา แซนเดลา แฮนดี้เซอร์คูเลเตอร์นะคะ ต่อไปนะคะ ฮิโตโมชิ โคโคโรโรรา นามิอิรุกะนะคะ ตุกุริ แล้วก็เฮราคอสนะคะ ต่อไปนะคะ เอแพม เอมอนกา บาจินคี ฟูดิน แล้วก็โรบูชินนะคะ ต่อไปนะคะ รูซูลา โดเทโคสึนะคะ ซารุโนริ ฮัสซาคุ แล้วก็หุ่นเหล็กนะคะ ต่อไปนะคะ ปิดปี อันนี้มาทีหลังนะคะ โดราเมชิยะนะคะ บารูบีฟ ด็อกโคเรอนะคะ แล้วก็ฮิฮิดามาดารุมะนะคะ ต่อไปนะคะ เมียวโรโมะนะคะ โบคุเร แอมบูโด เอเทโบส เห็ดคุ้มคลั่ง ต่อไปนะคะ โดรอนจิ โคโคโดรา โบคุเร คามิชู แล้วก็เซยุนะคะ ต่อไปนะคะ ลักกี้ อิลูมิเซนะคะ ฟูชิเดะ แล้วก็โอกาปองหน้ากากกองไฟ EX นะคะ ชุดจับแมลง ต่อไปนะคะ คินบาส โอรอส ไคเดน ฮิดรานนะคะ แล้วก็เซยุ อามิอิรุกะนะคะ ลุกซิโอ โคโดรา เทโรรีม แล้วก็อุรุกาแมนนะคะ ต่อไปนะคะ โคลิง ซารุโนริ โบรอน ยูกิ เมโนโกะนะคะ แล้วก็โบรุโรบูชินนะคะ ต่อไปนะคะ ด็อกโคเรอ ดารุมะกะ อิมานัส อิรุกาแมน EX นะคะ แล้วก็มิโรคารอสนะคะ ต่อไปนะคะ วีกา กอรินลันดา โคอารูฮี ชิโรเดสึนะ หน้ากากยักษ์ ต่อไปนะคะ สึนาบา โดราเมชิยะ โคโคโดรา อากาปองหน้ากากฐานราก EX แล้วก็ ฮิมาวารินะคะ ต่อไปนะคะ โอชิเอนา โดรอนจิ แซน ถุงเหล็ก แล้วก็สถานที่จัดเทศกาลนะคะ ต่อไปนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ยูกิวาราชินะคะ คาโมเนกิ อิลูมิเซนะคะ แจมมิงทาวเวอร์ แล้วก็ราเอนานะคะ ต่อไปนะคะ ฮิราเมะ ชิรีน ชาเดะ ไทโคเดน แล้วก็ทิราฟอร์นะคะ ต่อไปนะคะ ฮิโตโมชิ ยุงเกเทอร์นะคะ นิโรโซ ยาบาโซบชะ โอนิโกรินะคะ ต่อไปนะคะ เพรอพัฟนะคะ โคโดรา คาจิชู กล่องลับนะคะ แล้วก็ขลุ่ยบรรเลง ต่อไปนะคะ โคอารูฮี บารูบิ ลุกซิโอ เห็ดคุ้มคลั่ง แล้วก็ฮัตซาคุนะคะ เหลือ 2 ครั้งสุดท้ายนะคะ โทเคสโคสึนะคะ อัตสึมาโอนะคะ ซารุโนริ โคโดรา แล้วก็ ชาริทัตสึนะคะ และสุดท้ายนะคะ เคซี ลักกี โรโบคุเรนะคะ พิจิพิกิสึนะคะ และสุดท้าย พิกซีนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับการชุดหน้ากากจอมลวงตานะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ